ผ่านปีแรกไปโอ้โหปล่อยปลาคาร์ฟไป1,000 กว่าตัวน้ำเหลือแค่ข้อเท้าเนี่ย
อ่า
แล้วแบบตายห่าละทำไงดีขุดเพิ่ม
อ่าขุดเพิ่ม
ก็ขุดอีก2 เมตรครึ่งเป็นบ่อ5 เมตร
โอ้เป็นบ่อ5 เมตร
ก็ยังเกือบไม่พอนะแล้งที่ผ่านมา
อืม
ที่มันน่ากลัวคือทุกวันเนี้ย
อืม
โลกมันร้อนขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ความแล้งอ่ะมันห่างขึ้นเรื่อยๆแล้วก็
อืม ใช่ใช่ใช่
มันก็มีบางทฤษฎีเขาบอกว่าแกนโลกมันอาจจะเปลี่ยนนะคือหมายถึงว่าประเทศเราที่เคยปลูกผักพืชผักได้มีกินมีใช้ตลอดเวลานะพอแกนโลกมันเปลี่ยนมันอาจจะทำให้แบบ
อืม
มันแห้งแล้งแล้วเราก็อาจจะปลูกผักได้ไม่ดีเท่าแต่ก่อน
อืม ไม่ดีเท่าเมื่อก่อน
ใช่แล้วเราก็อาจจะขาดแคลนอาหารนะทุกคนครับ
อืมเหมือนที่จามบอกว่าตอนนี้ที่จีนเขาสอนเด็กเกี่ยวกับพวกแบบเรื่องดาราศาสตร์เผื่อแบบเตรียมย้ายดาวแล้วเหรอ
เออ โอ้โหชอบมากพาลูกไปดูไอ้อินเตอร์จีนเว้ย
เออ
ว่าแบบก็ไปลองดูอ่ะอยู่ใกล้บ้านอะไรเงี้ย
อืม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 
ไปถึง
ปึ๊บ
ไปดูแบบการเรียนการสอนเขา
อืม
เด็กประถม
อืม
แล้วเด็กมัธยมแม่งเรียนอวกาศวิทยา
ประถมเนี่ยนะ
ประถมงงแบบเฮ้ย มันมีแต่วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ไม่ใช่เหรอที่เราเรียน
อ่ามีแค่นั้นเลยมีแค่นั้นเลย
อวกาศมันคืออะไร
อืม
เขาบอกซึ่งเขาศึกษาอวกาศนะครับ ศึกษาระบบเนี่ยจักรวาลของเราระบบสุริยะของเรา
อืม
บอกแล้วศึกษาไปทำไมเขาบอกว่าอ๋อ ก็คือในอนาคตข้างหน้าคิดว่านี่คือเป้าหมายต่อไปของมนุษยชาติคือหมายถึงว่าเราบางทีเราอาจจะอยู่ในโลกนี้ไม่ได้แล้วคือโลกนี้มันอาจจะพังมากจนเกินกว่าที่เราจะเยียวยามันได้แล้ว
อ่าอ่า อืม อืม
ตอนนี้คือจีนก็เลยพยายามจะสอนเด็กเรื่องอวกาศแล้วก็เป้าหมายข้างหน้าคือ
ไว้ก่อนเลย ย้ายครับย้ายครับ
ย้ายดาว แล้วเขาก็บอกว่าถ้าใครย้ายได้ก่อน
ก็
ก็
จะได้พื้นที่ก่อนอ่ะ
มันเหมือนยุคขุดทองอะเจออเมริกาใครปักธงก่อนก็นี่ที่เราที่เราที่เราอะไรอย่างเงี้ย
อืม ให้ปักธงก่อน อืมเป็นผมนะผมจะปักให้ล่ำเลย <laughs> เข้าไปถึงก่อนอ่ะ
มึงจะปักไหวไหมก่อน
อืม หมูเขาบอกให้กินผักโชว์หน่อยว่ะจานต้องโชว์แล้วจาน โอ้ยรอบนี้
เขาเรียกฝักผักและกับข้าวรอบนี้ก็ดันไม่มีผักซะด้วย
อืม
มีแต่ผลไม้อะก็คือถ้าไม่กินผักมึงก็ต้องกินผลไม้
ผมกินอันนี้ให้แล้วกันวันนี้
ไหน
วันนี้ผลไม้
นี่มะม่วงนี่
อืมนี่มะม่วงจากของอาจารย์เลยใช่ไหมครับ
อันนี้ก็คือแบบ ญาติไปเที่ยวสวนเพื่อนแล้วเขาก็เลยเอามาฝาก
อืม อืม ของกินเยอะมากเลย
ใช่ โอ๊ยขอบคุณยูยูมากนะฮะ
ครับ
สำหรับอาหารทุกครั้งนะฮะผมก็เก็บกลับบ้านทุกครั้งนะลูกเราที่เจริญเติบโตเนี่ยไปดูลูกเราได้ถ้าลูกเราสูงทุกวันนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงก็เพราะยูยูนะยูยู
อืม <laughs> อืม แบ่งปันกัน
วันนี้ก็มีนะ food support อยู่ข้างล่าง
ใช่ครับ
นะมีอะไรนะมีน้ำใช่ไหมมีเนื้อย่างมีก๋วยเตี๋ยวด้วยขอบคุณมากนะครับ
อืมเป็นบะหมี่อืม ใช่ครับครับผม
รอบหน้าเราออเดอร์เลยไหม
บอกไว้เลย รอบหน้าขอเป็นหูฉลาม <laughs> ไม่ได้อืม
ไม่ได้ไอ้บ้า เดี๋ยวพี่ป้องว่า
อืมอืม
เออแต่ทุกครั้งนะพอรอบ final นะมันก็จะแบบ
อืม
เต็มอะเต็มคาราเบลกันเลยนะ
อืม เอาแล้วอย่างสมมติว่าแฟนคลับเขาอยากรู้ว่าแบบปกติอาจารย์ชอบกินอะไรเผื่อเวลาเขาซื้อมาให้อาจารย์เขาจะได้แบบ เดาถูก
พี่เป็นคนกินง่ายดิ
กินได้หมดเลย
ได้หมดเลยอะไรที่เอามากินนะแล้วเชื่อไหมทุกอย่างที่ยูยูส่งมาพี่เก็บกลับบ้านหมดนะ
กินหมดอืมจะเอากลับหมดเลย
ใช่เพราะว่า มันน่ากินทุกอันเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็เออสบาย อืม อืม
ผมทำพิธีกรกับอาจารย์มากี่ปีแล้วปีนี้เข้าปีที่
สาม
สามแล้วเป็นไงบ้างลูกศิษย์คนนี้ มี
งั้นอ่ะ
<laughs> โธ่นึกว่าจะอวยกัน
เฮ้ยก็เก่งไง
อ่า
แหมเดี๋ยวนี้ก็มีรายการแล้วก็มานั่งชมอะไรดิ
เออ แบบว่าอยู่กับอาจารย์
เก่งไหมเก่งไหมทุกคนคิดเก่งไหม
อืมเพราะว่าเราให้อาจารย์ฟังว่าไปเป็นพิธีกรไอ้นี่ไง GMMTV Live House
อืม
แล้วก็แบบนั่งพูดคุยเล่นๆสนุกๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
หนุกไหม
ใช่หนุกดีครับหนุกดีครับอาจารย์
ยังจำได้เลยวันแรกมันเป็นพิธีกรแล้วเป็นสักพักแล้วมาบอกว่าผมอยากเป็นพิธีกรแล้วผมอยากเล่นละคร
<laughs> เริ่มถูกใจสตูแล้ว
เริ่มอินเริ่มอิน
เริ่มอินกับการอยู่ในสตูแล้ว
บอกแล้วอย่าไปตากแดด
อืม <laughs>
พี่เคยเจอพี่ดูสัญญาบอก
อืม
มึงไม่คิดจะออกจากสตูบ้างเหรอ
<laughs> กูติดใจแล้ว
บอก ชีวิตเราขนาดเล่นละครยังเล่นในสตูเลยเป็นต่อก็อยู่ในสตู
อืม อ่าใช่เป็นต่ออยู่ในสตู
เราก็เลยตอบแบบไม่คิดเลยอ๋อไม่พี่ร้อน
<laughs>
<laughs> นะชีวิตกองถ่ายนะฮะ
อืม เป็นต่อกี่ปีอาจารย์20
20
อือหือ น่าจะยาวนานที่สุดแล้วป่ะอาจารย์ใช่ป่ะ
ว่า น่าจะยาวนานที่สุดในประเทศนี้ละแล้วก็ซิทคอมนะใน category ซิทคอมนะ
อืม ซิทคอมซิทคอม
ก็คิดดูเล่นตั้งแต่เป็นวัยรุ่น
เออ ตอนอาจารย์เล่นครั้งแรกอาจารย์อยู่เท่าไหร่
25อะไรมั้ง
ยี่
25 26ประมาณเนี้ย
หืม
ก็เล่นตั้งแต่เป็นวัยรุ่นจนกูกับชาคิดแต่งงานคนละ2 รอบอ่ะ
<laughs> ไม่ต้องบอกก็ได้ <laughs> อืม
คือเฉพาะเราสองคนน่ะแต่งกัน4 ครั้งละ
เออ
เป็นต่อแล้วก็เพื่อนเริ่มด่าแต่งรอบ2ก็คือทุกคนด่าว่า
อืม
มึงเอาเปรียบอ่ะกูใส่ซองให้มึง2 ครั้งแล้วนะ
เออ เออ เออข้อดีของการแต่งสองรอบนะได้สองรอบ
จำได้วันการแต่งงานครั้งที่2คือเอาซองไปยื่นพี่บอยพี่บอยบอกว่า
อืม
ถ้ามึงแต่งอีกครั้งหน้าบริษัทไม่จ่ายเงินให้มึงแล้วนะไม่ใส่ซอง
<laughs>
บ้าอะไรวะ
เออ
เฮ้ย ทอดมันอร่อยอย่างเงี้ย
อืมเพราะมาอร่อยมากอาจารย์
ดี ปากมันเลย
ในวันที่15มิถุนาชวนอาจารย์แล้วให้อาจารย์ไปเชียร์เออไปด้วยกันไปด้วยกัน นี่ขอบคุณพี่เกลือพี่
อืม
นี่พี่เกลือพาคิดไปเป็นต่อนะข้าวแม่
คิวอ่ะไม่ตรงกันนะที แต่เดี๋ยวไปแน่นอน
ได้เลยครับอาจารย์ยินดีมาก เพื่อนคิด
ไม่เจอแน่นอน
หลายคนนะฝากมาบอกมากเลยว่าเป็นต่อต้องมีต่อไปนะไม่งั้นไม่มีเพื่อนกินข้าว เพราะเวลากินข้าวก็เปิดนั่งดูกันไปด้วยมันเป็น safe zone ของใครหลายๆคน
ตอนนี้ไม่ได้ห่วงเรื่องจบหรอกกลัวนักแสดงตายระหว่างทาง
<laughs> ควรต้องแยงตายก่อน
คือแก่กันแล้วแต่ละคนเริ่มเบาหวานความดันแล้ว
<laughs>
ทุกวันนี้พี่อู๊ดพี่เจี๊ยบนี่ ก่อนเข้าฉากนี่ก็คือต้องตรวจความดันก่อน
เฮ้ย
แล้วก็ตรวจน้ำตาลในเลือด
โอ้โห ใช้ชีวิตกันสุดใช้ชีวิตร่วมกันสุด
ตอนวัยรุ่นสุดไง แต่ก่อนนี่ถ่ายละครแล้วกินเหล้า เดี๋ยวนี้ไม่ต้องกินเหล้าเดินเฉยๆยังเต
<laughs> แต่ยังมึนเลย
อืม อืม อืมอืม
Golden Song ซีซั่นเนี่ยตอนแรกอะคิดเข้าใจว่าแบบเฮ้ยมันต้องเป็นซีซั่นของผู้ชายแน่เลยว่ะผู้ชายดูมากันมากเลยอาจารย์
ก็ไม่แน่หรอก
แต่กลายเป็นเนอะทั้งหญิงทั้งชายมาหมดเลยแฮะ จับไม่ถูกเลย
เดายากนะซีซั่นนี้เอาจริง มีมามืดด้วยอ่ะ
มีมามืดด้วย อันนี้มา spoil ให้ฟังนะครับทุกคน
เด็กๆดูแม่ Golden Song
มีไหมครับมีใครดู Golden Song บ้าง รอบหน้าพี่เกลือมาไลฟ์กับคิดอีกนะครับโอ้โหยินดีเลยครับยินดีโอ้ยมีคนบอกวิมานดินเพราะมากอ๋อที่พี่สิงห์มาร้อง
ได้ฮะ เธอชอบใช่ไหมล่ะ ฉันเองแหละเป็นคนลั่นโพสคนแรก
<laughs> ต้องขอบคุณเขานะเอาจริง
ได้แล้วฉันก็โดนทีมงานด่า อ้าวยังไม่เปิดเหรอ
<laughs> ยังไม่เปิด <laughs> จานโป๊ะคนแรกเลย
แล้วก็มีคนพิมพ์ความเห็นมา พี่มีคุณูปการต่อยูยูมาก
ต่อยูยูมาก เขาชอบมากเวลามีคนหลุด
บอก
spoil เขาชอบแต่ไม่รู้เลยนะว่าเราถูกเรียกไปด่า
เชื่อแต่ว่าฉันไม่ได้ตั้งใจฉันไม่รู้ ฉันลั่น แล้วนี่ไงแล้วคิดสิ่งโปรเจกต์ต่อไปคืออะไร บอกได้ไหม
เดี๋ยวมีคอนเสิร์ตกันวันที่15มิถุนายนใช่ไหมครับอาจารย์ แล้วก็ ตอนนี้เขามีรายการ Friendship with Chris สิงโตคือเหมือนกับว่าคริสสิงโตไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยครับอาจารย์ใช่มาเป็นแบบ
เออ
Special EP อะไรเงี้ยครับ แล้วก็เดี๋ยวเราถ่ายซีรีส์ทีเดียวเลย on air ต้นปีหน้าครับอาจารย์
เอาซีรีส์คริสสิงนะ
ครับ
แต่ไม่ใช่โซตัสอะไรไหม
แม่โซตัสแล้วโอ้โหโซตัสน่าจะเบื่อกันแล้วล่ะพี่ว่า
โซตัสคือจบแล้วเลยมันกี่ภาคโซตัสกี่ภาค
จริงๆโซตัสอ่ะมันเป็นหนังสือมาก่อนครับอาจารย์ซึ่งมันมีแค่ภาคเดียวแล้วเราอ่ะก็ตอนแรกก็เข้าใจว่าจะแค่ภาคเดียวแหละแต่ว่าพอมันประสบ
ได้รับความนิยม
ก็เลยเขียนใหม่ครับ เขียนใหม่ขึ้นมาเป็นซีซั่นที่2
เขียนเพิ่ม
ใช่ครับเขียนเพิ่ม ใช่
ก็ซีซั่น3ได้เนี่ย
โอ้โหทีเนี้ยไม่รู้จะว้ากันตรงไหนแล้วครับอาจารย์ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแนวแบบนักข่าวครับอาจารย์คือผมมาเป็นนักข่าวดาวรุ่งในเรื่อง
อืม อันนี้พูดได้ใช่ไหมไม่ spoil ใช่ไหม
ได้ ครับเป็นนักข่าวดาวรุ่งในเรื่อง
โอเค เดี๋ยวไม่ใช่มาหลุดเพราะกูอยู่ด้วยแล้วก็ spoil อีกกูก็โดนด่าอีกนะ
<laughs> ไม่เป็นนักข่าวแบบดาวรุ่งในเรื่องแล้วก็เหมือนกับว่าดันไปบูลลี่รุ่นน้อง
อืม
แล้วแบบมีกล้องถ่ายติด
เออ
จากขาขึ้นเลยขาร่วงเลยโดนตบร่วงใช่แล้วก็เหมือนแบบไม่มีที่ยืนอ่ะใช่
อ้าวอ้าวโถ ไม่มีที่ในสังคมไม่มีที่
ไม่มีที่ยืนแล้วเหมือนกับว่าอยากกู้ชื่อเสียงกลับมาให้ได้
อ่า
เขาก็เลยไปแบบไปจ้างคนที่จะมาดูแลเกี่ยวกับภาพลักษณ์ใหม่ปั้นให้ใหม่เลยมาจากเมืองนอกเลย
<laughs> นะ ฝ่าย PR ฝ่าย PR
ฝ่าย PR ซึ่งคนนั้นก็เป็นพี่สิงห์นั่นเอง
อื
ใช่แล้วก็ดันมีคอนฟ
ม
lict กันมาก่อนว่าอ้าว เคยเป็นแฟนกันมาก่อน
อืมตายนะ
แล้วเลิกกันด้วยเหตุผลบางประการก็ต้องไปติดตามกันนะครับ
อืม คนดูจิกหมอนเลยเดีย ชอบเลยเดีย
<laughs> อยากให้น้องคิดหาข้อมูลอะไรอะ ไม่ทันครับ อยากให้อยู่ไหนแล้วอะ อยากให้น้องคิดหาข้อมูลการทำข่าวเยอะๆอนาคตเผื่อไปสอบเป็นผู้ประกาศข่าวเลย
อืม โอ้โห
โอ้ จริงๆมันยากมากนะอาจารย์นะการประกาศข่าวอะคำพูดทุกอย่างข้อมูลต้องเป๊ะด้วยอะ
มันอีกฝั่งหนึ่งของพิธีกรเลยนะ
อีกแบบหนึ่งฮะมันไม่เหมือนกัน
คือข่าวเนี่ยคุณต้องรายงานไม่พอคุณต้องมีเอียเฮดเนี่ย
อืม
ที่ศัตรูเขาจะบอก
เขาจะบอกมา
ไปข่าวต่อไปครับเป็นอย่างนี้นะ อันนี้พอแล้วอันนี้เป็นอย่างเงี้ย
โอ้โห
แล้วถ้าเป็นคนที่แบบไม่สามารถแยกสมาธิได้อย่างพี่เนี่ยจะแบบถ้า มีใครมาพูดข้างหูกูพูดต่อไม่ได้
ไม่ได้เลยอ่า เออมัน
มันก็จะอีกแบบนึงเลยนะอีกแบบนึงนะ
จะเป็นอีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่ง
อืม
อืม
แต่ก็ท้าทาย เผื่อเป็นพี่หนุ่มกรรชัยไง
อืม <laughs> โอ้โห
ไปเจอเนี่ย อย่างเงี้ยเอามา
<laughs> อาจารย์น้องหญิงอ่ะ
งานธนูใส่เลยนะ
<laughs> ง้างธนูใส่เทพยอน
<coughs> โอ้เทพยอนในบ้า ROV
<laughs> อุ้ยมีบอกว่า
ครับ
พี่เกลือจะมาดูคอนเสิร์ตไหมคะ เราคุยกันไปแล้วไม่แน่เหมือนกันเขาอาจจะไม่ได้แค่มาดูก็ได้นะ
เดี๋ยวพี่จะขึ้นไปร้องเพลง
<laughs> เพลงอะไรครับ
สมมติบัตรหายไม่มีคนบัตรเพียบเลย
<laughs> เจงกิสข่านเหรอเจงกิสข่านหนูต้องพาพี่แฟรงค์มาด้วย
เด็กกีตาร์ พอกัน
<laughs> อืม ให้รีวิวชิมอนหน่อยอ๋อชิมอนเหรอครับชิมอนเป็นน้องในค่ายครับอาจารย์
เหรอ
ใช่ครับพอดีช่วงนี้น้องไม่สบายแต่ว่าก่อนหน้านี้เป็นน้องที่สนิทมากๆคือต้องบอกว่าเป็นเด็กที่น่ารักมากครับอาจารย์ถ้าอาจารย์เจออาจารย์รักชัวร์
อุ้ย เหรอ
น้องเป็นคนขี้อายแต่ว่าจริงๆแล้วก็เป็นเด็กอัธยาศัยดีมากเลยครับใช่นี่เป็นน้องหนึ่งคนที่ผมสนิทมากๆเลยชิมอนใช่ครับน้องเพิ่งม
อืม อืมี
ไอ้นี่ไปเพิ่งน้องเขามีคู่จิ้นอ่า
อะไร
ใช่ใช่ใช่กำลังดังเลยอาจารย์ช่วงนี้
จริงเหรอชิมอนนะชิมอนนะโอเคโอเคโอเค
ใช่ชิมอนกำลังดังเลยกำลังดังเลย
พามาเจอบ้างพามาเจอบ้าง
ได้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 
อยากเจออยากเจอ อ๋อ แล้ววันนั้นขำมากเลย
อืม
ไปเที่ยวหัวหินน่ะแล้วไปเจอพวกเต
พี่เตตะวันเหรอ
ออฟอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ครบแก๊งเลย
แล้วก็ไปเจออยู่ที่
อืม
วิลล่าคือต่างคนต่างกำลังจะหยิบเครื่องดื่ม
อ่า <laughs> เอ้าคุณ
<laughs> โอ้ยกรุงเทพไม่เจอมาเจอหัวหิน
เออ
นางไปกับแก๊งอะไรแก๊งหน้าผมมั้งพาหน้าผมไปเลี้ยง
อ๋อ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 พวกพี่พลอยอย่างเงี้ยเลย
เออแล้วบอกดูสิ
อืมอืมอืม
เจออยู่กรุงเทพไม่เจอมา
นี่ออฟกันเตนิวเขาเพิ่งมีคอนเสิร์ตเดี่ยวของเขาไปกันเองด้วยอาจารย์คอนเสิร์ตของพวกเขาเองเลยเพิ่งจบไป
อ๋อเหรอ คอนเสิร์ตของออฟกันเตนิวเลยใช่ไหม
ของออฟกันแยกแล้วก็ของเตนิวแยกใช่ครับอ่า
โอ้ คอนเสิร์ตเยอะอะบ้านเนี้ยคอนเสิร์ตเยอะ
อืมคอนเสิร์ตเยอะเกินจนตอนนี้หลายๆงานก็เริ่มไม่ค่อยโซเอากันแล้วครับอาจารย์เพราะว่ามันออกขึ้นมาเกิดขึ้นมาบ่อยไปหน่อยช่วงนี้
คนบอกรอกูเก็บตังค์แป๊บ
<laughs> ขอปั่นตังไปครับ
อืม
เมาพี่กันหน่อยค่ะ
เป็นไงอ่ะ
เฮ้ยแต่ช่วงนี้เขาหุ่นดีขึ้นเยอะมากเขาบอกว่า
มัน
เวอร์ชันเนี้ยของเขาเป็นเวอร์ชันที่เขาดีที่สุดเลย
มีเมียเปล่า
เฮ้ยไม่แน่เหมือนกัน
คนเราจะดูแลหุ่นมันต้องมีอะไรแอม คนอย่างกันนภัทรอยู่ดีๆจะลุกขึ้นมาเฮ้ยดูแลหุ่นใช่เหรอวะ
เฮ้ยยายมีคนเขาขอไลฟ์ร่วมด้วยอ่ะ
เอาดิใครอ่ะ
ยายหลวยสวยอยู่เฮ้ยลองไหมลองไหม
คืออะไรอ่ะ
ลองไหมแป๊บหนึ่ง
เขาเป็นใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเอาไหม
อ๋อ
คุณยายสวยจังเลยครับ
ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
โอ้คุณยายทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
เต้นอยู่ครับ
เป็นอยู่
จริงเปล่าคุณยายเต้นเต้นยังไงคุณยายไหนคุณยายโชว์หน่อยได้ไหมฮะ
นั่ง ครับนั่งเต้นติ๊กต็อก
คุณยายโชว์หน่อย
ฮะ
คุณยายโชว์หน่อยเต้นยังไงเต้นยังไงคุณยายเต้นยังไง
โอเคโอเคเดี๋ยวจะเต้นให้ดู
ยายครับขอบคุณมากๆ
<laughs>
โอ้
เออเออเออ
เฮ้ยมาอีกแล้วจ้ะคุณยายขอบคุณนะครับคุณยายขอบคุณนะครับคุณยายขอบคุณครับคุณยายน่ารักมากเลยครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้คุณยายร่อนต่อให้คุณยายร่อนต่อ
ครับ
ครับ
แล้วไงอ่ะ
แล้วกดออกไงอ่ะ คุณยายครับผมกดไม่เป็นอ่ะมันกดตรงไหนครับ
กดให้ครับกดให้
โอ้ขอบคุณครับคุณยายคร
ขอบคุณครับคุณยายครั
บ
บ
ครั บ
love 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 love
ไลฟ์แล้วมีคนมาขอเหมือนกันแล้วกดเข้ามาเป็นคนเกาหลีแล้วก็คุยกันสักพักมีการ battle ร้องเพลงกันด้วย
จริงเหรอ
มันสนุกมาก
ไม่คนเกาหลีไม่ตั้งแต่กูเล่น TikTok กูไม่เคยเจอคุณยายเลย
<laughs> แล้วคุณยายแบบผมสวยมากเลยนะ
แล้วคุณยายจับแสงกล้องคุณยายคือ TikToker แบบมืออาชีพอะ
TikToker คือเซตฉากข้างหลังด้วย
แค่ คิดแค่
คุณยายเขาเท่เลยเมื่อกี้แล้วเมลอนด้วยนะคุณยายเมลอนด้วยนะ
กูอึ้งเลย กูอึ้งเลยจริง กูไม่เคยเจอเลย
เฮ้ยเจ๋งอ่ะทุกคน
เขาชื่อคุณยายอะไรอ่ะ
คุณยายหลวยยังสวยอยู่
โอ้โห
นี่ยังไง
เดี๋ยวรอกูสัก60
ไม่พร้อม
เฮ้ยโอ้โหกูตกใจเลยเนี่ยเห็นแล้วแบบเฮ้ย
โอ้โหคุณยายน่ารักครับทุกคนครับฝากติดตามคุณยายด้วยแล้วกันนะครับ
โอ้ยน่ารักน่ารักแล้วเมื่อกี้เหมือนมีคนมาขออีกคนหนึ่ง
มีอีกแต่กดไม่ทันเมื่อกี้กดไม่ทัน
ใครอ่ะเขามีมาขอแบบคือเขาจะมาขอแจมกัน
ขอแจมได้เลยแล้วแต่เราว่าเราจะให้เขาไหม
อ๋อเหรอ
แล้วจริงๆมันมีการแข่งขันกันในนี้ด้วย
พีเค
พีเค
ดูอยู่ตามกามิน
กามินกับนักชาลีเขาก็เจอกันกับแบบอะไรอย่างนี้แหละใช่ไหมเขาก็เจอกันจากอะไรอย่างนี้แหละ
กามินนัชลีอะ ใช่ไหม ถ้ากูไม่มีเมียนะ
มีคนบอกว่าให้รีวิวน้องโฟร์หน่อยจางเคยเจอไหมโฟร์เจมินายกำลังดังเลยตอนนี้
คุ้นว่ะ
ใช่ก็น้องโฟร์เป็นเด็กน่ารักมากครับแอบเล่าความประทับใจครั้งหนึ่ง ไปต่างประเทศด้วยกันแล้วก็ไม่มีอะไรครับแค่ถามน้องเล่นๆว่าเฮ้ยน้องชายแล้วเป็นไงบ้างทุกวันเนี้ยคือตอนนั้นน้องดังแล้วนะ
อืม
แบบเป็นไงบ้างช่วงนี้เหนื่อยไหมเรื่องงานเป็นยังไงเรื่องอะไรแบบเนี้ย
อืม เออ
น้องพูดมาสั้นๆง่ายๆเลยครับพี่ เมื่อก่อนมันแย่กว่านี้
อืม
วันนี้ได้ขนาดนี้ผมดีใจมากแล้วครับพี่
อ๋อคิดดีคิดดีคิดดี
พี่เอามงให้น้องเลย ใช่น่ารักมากเป็นเด็กน่ารักมาก
เฮ้ยแต่ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะ
ความคิดดีคือเขาไม่ลืมเว้ยว่าวันแรกของเขามามันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ด้วยส่วนหนึ่งแล้วจะทำให้เขามีความสุขด้วยเพราะความสุขของคนเรานะเด็กๆเวลาเราอยากถ้าอยากจะมีความสุขเราต้องมีความสุขกับปัจจุบันนี้นะ ถ้าอะไรก็ตามเราเอาสิ่งที่เราคาดหวังไปแขวนไว้กับอนาคตแล้วบอกทำไมอ่ะข้างหน้ามันต้องไปเงี้ยเราคิดอยู่แค่นี้มันไม่ได้มันไม่ได้มันจะอยู่แต่ความทุกข์
ซึ่งต้องบอกผมเคยเป็นแบบนั้น
ดีไหม
ผมเคยเป็นแบบนั้นแบบที่อาจารย์พูดเลยแล้วรู้สึกว่าพอเราผ่อนลงมาอะไรเงี้ยบางทีเรามีเวลาเหลือไปจัดการเรื่องอื่นๆด้วยนะ
เออเออ เออ อืม
ที่ไม่ต้องมาห่วงหรือมาคาดหวังอะไรตลอดเวลา
คือได้หยุดพักได้เห็นว่าเฮ้ยอย่างน้อยเราเดินทางมาไกลแล้วนะ
อืม
เราก็น่าจะภูมิใจแล้วและให้โอกาสที่จะชื่นชมตัวเองได้บ้างอ่ะ
อืม
นะและเพื่อที่จะเดินต่อไปข้างหน้านะไม่ได้หมายว่าเอาแต่ชมตัวเองแล้วก็ไม่เดินไปข้างหน้า
มาใช่ใช่ใช่
แต่มันต้องมีการให้รางวัลตัวเองบ้างอย่าลืมให้รางวัลตัวเองกันด้วยนะ
อืม เพราะฉะนั้นเลยรู้สึกว่าน้องเป็นคนที่อัธยาศัยดีมากครับคือคำตอบเนี้ยตกผมเลยตกผมได้เต็มเต็มเลยใช่ใช่น่ารักมาก
เออ น้องน่ารักน้องน่ารักคิดดีคิดดีเป็นเด็กคิดดีเป็นเด็กคิดดีน่ารัก
คิดดีถูกต้องครับ ใช่ <laughs> รีวิวเจมินายหน่อยวันนั้นซ้อมเต้น วันนั้นซ้อมกับพี่สิงห์อยู่
เออ
แล้วน้องก็เข้ามาแบบทักทายว่าเป็นไงสักพักมันมาเต้นด้วยเลย <laughs> มันมาเต้นด้วยเลยมันเป็นเด็ก energy เยอะมาก
พลังเหลือเหรอ
ใช่พลังเหลือเยอะมากใช่ครับคือเห็นเจมินายเหมือนเห็นตัวเองจริงๆนะมันจะทำอะไรก็ได้อะนึกอยากเต้นอยากจะส่ายตูดอยากจะ
สมัยยังมีแรง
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 ใช่ใช่สองคนนี้น่ารักมากครับ
ขอประวานให้คิดหน่อยประวาน
ปาวานคืออะไรครับอาจารย์
จำได้ว่าเคยไลฟ์ TikTok ครั้งหนึ่งมันมีประวาน
มีปลาวาฬด้วยเหรอ
มันมีหมวกคาวบอย
อ่า
มันมีสร้อยเพชร
มีสร้อยเพชร
มันมีรถ อะไรสักอย่าง รถมันมีรถ
ซึ่งพวกนี้คือของขวัญนะ
ใช่ นี่ไงหมวกคาวบอย
อ๋อพอให้ปุ๊บมันขึ้นเลยผมตอนแรกผมอะไลฟ์แล้วมันขึ้น
นี่ประ
เฮ้ยปลาวาฬ
วาน
แล้วเราต้องขอบคุณเขาด้วยเวลาเขากดให้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ไม่แล้วถ้าเขาให้อ่ะคือเราอ่ะยังปิดไลฟ์ไม่ได้นะ
เราต้องคุยกับเขาต่อเราต้องคุยกับเขาต่อ
พี่เคยได้ประวานแล้วกูตกใจกูกดปิด
เฮ้ยมีคนบอกรีวิวพี่แจมหน่อยนี่จานสนิทเลย
แจมรัชตาเหรอ
จ้าแจมใช่ป่ะ
แจมเป็นน้องที่อยู่จังหวัดเดียวกันจังหวัดอุดรเลยนะฮะแล้วก็
อ่า
เป็นเด็กที่เกิดมาจากรายการของเรารู้ไหมใครโสดเป็นหนุ่มโสด
อ่า อ๋อเหรออุ้ยนี่ไม่รู้
แล้วมาแล้วก็คือสาวโสดไม่เลือกด้วยนะแล้วเขาก็มาเป็นหนุ่มโสด special ที่มานั่งเลือกสาวโสดด้วย
เฮ้ยจากหนุ่มโสด
แล้วมันหล่อมากหล่อจน พอเห็นแจมปั๊บทุกคนบอกว่านี่คือดาราคนใหม่เพราะมันมีเสน่ห์มาก
เฮ้ย
แล้วก็เลยโทรหาพี่บอยบอกว่า
จังหวะโคตร ต้องเลยอ่ะ
คนนี้น่าสนใจมากพี่บอกเอามา cast ซิแล้วเขากลายเป็นแจมรัชตะ
ว้าว
ทุกวันนี้แล้วเป็นน้องที่น่ารักมันเป็นเด็กต่างจังหวัด
แล้วทุกวันนี้รู้สึกว่าเขาหล่อขึ้นแบบเชนอ่ะเปลี่ยนอ่ะ
แล้วทุกวันนี้ถ้าแจมไม่ทำงานแต่ก็จะง่วนอยู่กับการกลับอุดรแล้วก็ไปทำบุญ
อ่าเออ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 ดีดีดีใช่ใช่ใช่ครับต้องบอกว่าแจมเป็นคนน่ารักมาก
คือเขาไปทำบุญกับโรงเรียนทำบุญกับวัดซึ่งน้องมันน่ารักมากกลับไปพัฒนาบ้านเกิดนะ เป็นน้องที่น่ารักมากครับน่ารักมาก
ใช่นี่สนิทกับพี่ตั้มพี่ตั้มก็สนิทกับแจมพี่ตั้มชมแจมให้ฟังบ่อยมากอยากรู้เป็นไงไปถามพี่ตั้มได้ใช่ให้พี่ตั้มรีวิวได้ดีกว่าคิดแน่นอน
แล้วคำว่ามันจะมีวันปีใหม่
อืม
แล้วก็คือมันเป็นความแบบเรื่องของขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมนะ
อ่าอ่าอ่า
คือดาราคนอื่นก็จะเอาของขวัญมาให้ผู้ใหญ่ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
แต่ของแจมอ่ะคือพี่ขำเพราะว่ามันเป็นคนบ้านพี่
อ่า
คือเด็กบ้านเราเนี่ยเวลาเราประสบความสำเร็จกลับมาเราต้องให้เงินคนที่เรารัก
อ่า
เข้าใจไหม
อ่าเป็นธรรมเนียม
อีแจมก็เลยเอาเงินใส่ซองให้พี่บอยให้พี่ปอน พี่บอยพ่อรับ จนเราต้องอธิบายพี่
อ๋อมันเป็นธรรมเนียมของ
มันเป็นธรรมเนียมเขาถึงว่าอ๋อเขาแบบไม่เป็นคนอีสานเนี่ยคือเวลาเราดูแลผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เราเหมือนเราทำงานได้แล้วเราก็อยากจะให้เงินกับพ่อแม่เราเงี้ยคืออยากจะให้คืนทดแทนบุญคุณบ้างอะไรเงี้ย
คนอุดร อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าอ่า อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
แล้วก็คืออีแจมก็ไม่ได้บอกกล่าวไงว่ามันเป็นธรรมเนียมพอมันยื่นปั๊บแล้วพี่บอยเปิดมาเจอเงินหรือเปล่า
อ่า เออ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 
แบบขำมากเลยต้องไปอธิบายผู้ใหญ่ว่าอ๋อมันเป็นธรรมเนียมนี่เป็นธรรมเนียม
มันเป็นเรื่องธรรมเนียมเป็นธรรมเนียม
ต่างจังหวัดเราเวลาเราแบบปีใหม่อะเราจะเอาเงินกลับไปให้ผู้ใหญ่ที่เรารักอุ้ยน่ารักอ่ะนี่
ใช่ โอ้ยขอบคุณครับมีเมฆด้วย
เมฆน่ารักอ่ะ
ทานอิ่มหรือยังครับเห็นกินไปนิดเดียวพูดอย่างเดียวเลย
เรากินน้อยแต่เรากินเรื่อยๆ
ใช่เรากินอะไรกันเรื่อยๆอยากคุยทุกคนไงเอออยากคุยกับทุกคนไหนมีคำมีใครชวนคุยอะไรอีกรักแจมที่สุดขอบคุณที่เอ็นด
ครูับยินดีครับยินดีเลย
ยินดีครับบอกเลยว่า support แจมฮะ ใช่ฮะ
อะไรอ่ะอุ๊ยอุ๊ย
มีสติกเกอร์อยากเห็นพี่เกือบคิดอะไรนะเมื่อกี้อ่านไม่ทันครับโทษที
ฮะ
อยาก เห็นพี่เกลือกับน้องคิดร้องเพลงด้วยกัน
เธอ ไลฟ์มันกำลังสุนทรีอยู่นะ เธอจะมาทำลายความสงบด้วยการให้ฉันร้องเพลงอ่ะ เธอจะทนกันไหวเหรอ
เออถ้าเป็นอาจารย์เป่าแซกแล้วคิดร้องเงี้ยอ่ะอันเนี้ยได้
ก็ยังล่ม
<laughs>
แม่งไม่ได้เป่านานแล้วด้วยทุกวันนี้
ไม่ได้เป่านานไม่ได้เป่านาน
เดี๋ยวอยากฟังเกลือคริสร้องเพลงเหรอซื้อบัตร
อืม
Golden Song สิจ๊ะ
นี่เดี๋ยวเราต้องไปเจอกันเลยใช่
เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ต Golden Song
เออใช่ทุกคนเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ต Golden Song แบบปีที่แล้วเลย
กระหลงโปงกลับมาครั้ง
ใช่บอยแบนด์กระหลงโป้งจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งจริงๆถ้าไม่อยากดูเธอก็ไปบอกเขาได้นะพวกฉันจะได้ไม่ต้องลอง
<laughs> ผมว่าทุกๆคนอยากดูมากผมว่าทุกๆคนอยากดูมาก อืม
เออ
รีวิวพี่เกลือหน่อยค่ะเอ๊ะพี่เกลืออยู่นี่
นั่งอยู่ตรงนี้
พี่เกลืออยู่นี่
กูเป็นแมว กูเป็นแมว
คิดถึงพี่เกลือมากติดตามแล้วค่ะ
โอ้เดิฟเดิฟขอบคุณนะ
รีวิวทั้งแจมทั้งฟิล์มเลยได้ไหมคะ คู่นี้น่ารักนะ
ฟิล์มนี่ก็มาจากพี่เป็นคนคัดเลือกฟิล์มที่จำได้ใช่
ไอ้ใช่เหรอพี่เออเออเออ
คือตอนนั้นเรามีออดิชั่นละครซีรีส์รักฝุ่นตลบแล้วมันมีแคมเปญที่ว่าแบบ
อ่า
จะต้องค้นหาใครสักคนที่จะเข้ามาร่วมเล่นซีรีส์นี้แล้วก็เป็นแบบเหมือนแคมเปญอะไรเงี้ย
อืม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 
จำได้ว่าที่เข้ามาแล้วเลือกมาสองคนคนแรกคือฟิล์ม
อืม
ฝั่งผู้หญิงคือเฟิร์นนพจิรา
อืม
คือฟิล์มเดินเข้ามาแล้วเราแบบรู้สึกเลยว่า
เห็นถึงออร่าเลยปะนะ
แล้วก็บอกว่าคนนี้แหละพระเอกคนต่อไปของช่องเพราะว่าเรายังไม่มีพระเอกแบบสไตล์คุณชาย
เออ
เราใช้คำนี้นะ
ซึ่งเป็นสไตล์คุณชายจริงๆเออคุณชายเลยแล้วเป็นคุณชายเลย
แล้วเขาก็ไปเล่นซีรีส์คนชายจริง <laughs> คือแต่ก่อนพระเอกเรามันจะเป็นแบบ สะอดสะองก็จริงแต่มันยังเป็นสะอดสะองที่มันไม่ดูแบบว่าดูแบบแพงดูแพ
อ่าดูแบบคุณชายคุณชายอ่ะเออ
งดูแบบ คุณชายคุณชาย อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเลือกฟิล์มเข้ามา
อืม
แล้วฟิล์มก็หลังจากเล่นรักฝุ่นตลบแล้วก็ไปเล่นเมีย2018ก็โด่งดัง
โอ้โหโด่งดังเลยเรื่องนั้นใช่
ส่วนเฟิร์นนบยิ่งฮา
อืม
ไอ้เฟิร์นนบเป็นเด็กช่างเด็กช็อปเด็กเล็กรัก
อ่าใช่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 
ตอนแรกอ่ะนั่งอยู่เงี้ยแล้วเห็นเรามามอนิเตอร์เนี้ยมีกล้องแล้วเดินเห็นตาเนื้อมันเดินมาแล้วแบบมาผิดแล้วมั้งไอเด็กคนนี้
อืม
ไม่ได้เลยวะ
<laughs> เฮ้ย
ใครวะอะไรเงี้ย
อืมเออเออเออ
แล้วสักพักมันเดินลงมานั่งปุ๊บแล้วก็มองมาในกล้อง <laughs> แล้วก็มองตัวจริง
อืม
<laughs> แล้วก็มองเลยว่า <laughs> น้อง น้องรู้ไหมกล้องรักน้องมากเลย
เฮ้ย
<laughs> แล้วไม่คากันหมดแล้วปรากฏว่าพอมันเล่นน่ะพอมันเล่นละครน่ะ
เออเออ เออเออ
มันชนะทุกคนเลยด้วยการแสดง
ใช่เล่นดีเล่นดีมากเล่นดีมากเล่นดีมาก
มันเป็นคนเล่นละครดีมากเลยแล้วก็เลยได้เป็นเฟิร์นนพจิรามา
ใช่ อืม
มันเป็นลูกสองคนลูกสองคน
เนอะแบบการจะได้แบบพระเอกคุณภาพหรือนางเอกคุณภาพบางทีมันแบบมันบังเอิญนะมันแบบเออ
มันดวงนะ มันเป็นโชคชะตาเหมือนกันนะการที่ทำงานด้านเนี้ยบางคนน่ะสังเกตดิหล่อแทบตายเฮ้ยทำไมไม่ได้เป็นดาราวะหรือเป็นแล้วก็ทำไมไม่ดังเท่าที่ควรวะ
โชคชะตา อืม อืม
มันจังหวะชีวิตของคนเรามันไม่เหมือนกันแต่ว่า
อืม
กว่าที่จะเจอจังหวะได้คุณต้องมีของมาแล้ว
อืม
แล้วเพื่อรอที่พอมีจังหวะปั๊บคุณตะครุบได้คุณ
ก็คือจังหวะบกฝึกฝนอะไรอย่างเงี้ยนะมันน่าจะดี
ใช่ ถ้าคุณคว้าจังหวะนั้นได้คุณก็ได้ไปต่อแต่ถ้าคุณมีจังหวะมาแต่คุณไม่ได้ฝึกฝนตัวเองเลยรอคุณก็จะพลาดจังหวะนั้นอย่างน่าเสียดายและซึ่งไม่รู้ว่ามันจะหวนกลับมาอีกหรือเปล่า
ผมก็ได้ไปต่อ อืม อืม ใช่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 ถูกต้องเลยครับถูกต้องเลย
อันนี้สำคัญ
อยากให้พี่เกลือรีวิวพี่สิงห์หน่อย นี่
สิ่งน่ารักมาก
มาก
คือด้วยความที่พี่อ่ะสนิทกับคริสก่อน
ครับ
แล้วก็จะเจอสิงไกลๆมันอารมณ์แบบน้องสะใภ้
นะ
ไม่ใช่คืออารมณ์นั้นแต่
อ่า
feeling มันอารมณ์นั้น
อารมณ์นั้นอารมณ์นั้นอารมณ์นั้น
คือแบบว่าก็คิดสิงกับคู่จิ้นกันไงแล้วก็รู้สึกว่าแบบ
เออ
เราก็แบบเห็นแล้วอ๋อสิงห์ ไม่เคยเจอเลยว่ะอะไรเงี้ยแต่พอเจอด้วยความนอบน้อมอ่ะ
อืม เขายิ้มเก่งนะ
แล้ว
เขาเป็นคนทำให้คนแบบยิ้มตามง่ายอ่ะ
มัน เอาสิงห์มันเป็นเด็กน่ารักนะมันเป็นคนที่แบบเรารู้สึกว่า
อืม
อยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าเด็กคนนี้น่ารักจังเลยมัน nice จังเลยมันดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาเจอใน
เขาทำให้เรายิ้มง่าย ใช่ใช่ใช่
Golden Song ก็กลายเป็นแบบ มันเหมือนแบบ น้องมาเยี่ยมอ่ะแล้วก็ไม่ได้เหมือนเป็นแขกรับเชิญในวันนั้นด้วยนะก็เหมือนน้องมาหามาหาพูดคุยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม เอาจริงผมอาจจะสัมผัสได้ว่าถ้าเกิดว่าใครมาในรายการของเราอะแล้วเป็นเด็กรุ่นใหม่แล้วสัมผัสได้ว่าทุกๆคนเอ็นดูอะทุกๆคนจะช่วยเอาใจช่วยเยอะมากแบบโหยร้องดิลูกคำนี้ควบกล้ำลูกอะไรเงี้ยคือพอผมสัมผัสบรรยากาศได้โอเคผมอุ่นใจแล้วนะเพราะผมสัมผัสได้ว่าทุกคนเอ็นดูเออ
อืม เออ เออ อืม ให้หัวใจให้หัวใจ
เออ
เออ
คืนนี้ดึกไหมคะ
มี4 ทุ่มนะ
อืมน่าจะประมาณนั้นน่าจะประมาณนั้น
ทุก คนแล้วฉันก็ต้องไปสอบ
โอ้ยมีคนบอกพี่เกลือรีวิวน้องบูมสหรัฐหน่อย
บูม
ผมรีวิวให้ได้น้องคนเนี้ย
บูมอันนี้คุณสนิทกว่า
ใช่ใช่ใช่บูมสหรัฐต้องบอกว่าเขาเป็นม้าที่ไม่ถูกมองเหมือนกัน
อืม
ตอนอยู่ใน The Star Idol แล้วมาฉายแววตอนเพลงเหมียวอ่ะไอเพลงแมวอ่ะเพลงนางแมวอะไรสักอย่างไม่รู้จำชื่อเพลงไม่ได้นะครับคือเพลงนั้นปุ๊บอะทุกๆคนแบบเริ่มกลับมาคำนวณใหม่เลยอะว่า
เออ
เฮ้ยเด็กคนนี้ต้องเอายังไงกับมันต่อวะแล้วกลายเป็นตอนนี้ผมว่าเขาเป็นเพชรเลยนะเป็นเพชรแบบเพชรในตมอ่ะ
มา พี่จะบอกให้ว่าเพชรของมันคืออะไรรู้ไหมอะไร
อืม
คือเวของมันเลยหลังจากที่พี่ได้เจอมันนะ
อ่า เออเออเออ
มันไม่ใช่นักร้องหรอก
อืม
มันคือนักแสดงซิทคอม
ใช่เหรอจังหวะมันดีมากเลยเหรอ
ไปดูที่มันเล่นเป็นต่อนะไปดูที่มันเล่นเป็นต่อ
จริงเหรอ
เห็นแล้วนึกถึงตัวเองสมัยเด็กเลยมันคือไอ้วอกเลยมันคือพี่ตอนเป็นต่อปีหนึ่งอ่ะที่เล่นอย่างนั้นแล้วมันคือแบบจังหวะจากโคนมันด้วยความที่ซื่อและกวนตีนของมันอ่ะ
อ่า เออเออเออมันซื่อมันซื่อมันซื่อ
แล้วมันตลกแบบตลกธรรมชาติตลกจริงตลกจนบอกว่า พี่อ่ะคุยเลยนะถึงขั้นว่า เอามันมาเล่นประจำไหม
เฮ้ยดีเลยนะ
เพราะว่า ไอ้วอกอ่ะพี่อ่ะโตเกินไปแล้วแล้วแก่เกินกว่าที่จะมีเราขาด
อ่า
character นี้อยู่นะ
เออเออเออ
แล้วมันเล่นขำมาแบบอกหักแล้วก็ให้คนเอาน้ำมาลดเป็นตากฝนแล้วก็ร้องเพลง อะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบเฮ้ย คือบูมสำหรับพี่นะ
บูมเด็กมีของ
แม่งเกิดมาเพื่อซิทคอมเลย
อืม
เกิดมาเลยถ้าใครยังไม่เคยดูกลับไปดูเป็นต่อตอนบูมรับเชิญนะอันนั้นฮามาก
อืม ซึ่งนั่นหมายความว่าน้องมีหลายอย่างมากเลยนะเพราะเรื่องการร้องมันโหมันกินขาดเหมือนกันนะ
ใช่มันร้องดี
การร้องมันกินขาดมากนะ
แต่สำหรับพี่ชอบที่มันเล่นซิทคอมพี่รู้สึกว่านี่โลกของมันเลยอ่ะโลกของมันเลยอ่ะมันเหมาะที่จะอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ
เออ เออเออเออ เออเออไม่แน่วอกจูเนียร์แต่ว่าวอกในเรื่องต้องหาเมียก่อน
ใน แล้วในเรื่องจ๋าไปแล้วเหรอ แล้วในเรื่องอ่ะมันเล่นเป็นหลานพี่
เล่นเป็นหลานโอ้โหสำเนาถูกต้องเลย
แล้วถูกต้องเลย
ทุกคนครับโดนตามแล้วนี่ <laughs> ทีมงานมาตาม
คนนี้นี่
<laughs> คนนี้ครับ
ทวิตเตอร์เอาให้แหลกลานเลยเอาให้แหลกลานเลย เอาให้ต้องไปตาม save กันเลยเพราะเขาเป็นคนที่ทำให้เราต้องปิดไลฟ์เลยครั้งนี้ นะ
โอเคครับเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวไปก่อนทุกคนขอบคุณมากนะคร
กราบขอบพระคุณทุกคนนัะสำหรับหัวใจโอ
บ ครับขอบคุณครับ
love love นะ
ขอบคุณสติกเกอร์ด้วยไม่ใช่ขอบคุณของขวัญด้วยใช่ขอบคุณครับเดี๋ยวมารับใหม่เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ครับครับบ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย